ขอบคุณมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ บุญของเปลวนะคะ ที่มีแม่เลี้ยงอย่างหม่อม
หนูโสมเองก็มีพ่อเลี้ยงที่แสนประเสริฐนะคะ
เจ้าบ่นกับดิฉันอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าอยู่ที่นี่ ห่างไกลผู้คนนัก กลัวว่าดิฉันจะเหงา แต่ดิฉันนะสิคะเป็นห่วงว่าเจ้าจะเหงามากกว่า
ไม่หรอกค่ะ เจ้าคงจะมีความสุข ที่ได้อยู่กับคุณนายตามลำพัง ที่นี่อากาศดีจังเลยนะคะ อีกไม่นานคุณนายก็จะหาย
มันไม่มีวันนั้นหรอกค่ะหม่อม สงสารก็แต่เจ้าคำฟ้านะคะ มีดิฉันเป็นห่วงมัดมือมัดเท้า ดิฉันเห็นเจ้าหมองเศร้าลงไปทุกวันทุกวัน ดิฉัน เจ็บทางกาย แต่เจ้านะสิคะหม่อม เจ้าเจ็บทางใจ
คุณนาย ไม่ต้องเศร้าอีกแล้วนะคะ ทุกอย่างมันผ่านไปหมดละ
หม่อมเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ดิฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องตัวดิฉันเอง ดิฉันหมายถึง เรื่องของเจ้า กับ เรื่องของเจ้ากับ
คุณรัก มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
มาได้ครู่เดียวนะคะ เมื่อเช้าทำขนมก็เลยคิดถึงคุณนาย เปลวเองก็บ่นคิดถึงก็เลยมาเยี่ยมกันนะคะ
น้องกำลังยะอะยังอยู่ ฟ้องแข
เจ้ายะไออย่างฮื้อข้าเจ้ามาเมินแล้ว ขอฮื้อข้าเจ้า เป็นฝ่ายยะฮื้อเจ้าพ่อง
ที่น้องขอฮือหม่อมมาที่นี่บ่อยๆ มันบ่เหมาะสม ท่านชายอาจจะบ่ปอพระทัย
แต่เจ้าอยากฮื้อหม่อมมา แม่นก็เจ้า ข้าเจ้าฮู้ ว่าเจ้ารู้สึกอย่างใด ตอนหนุ่มสาว เจ้าเข้าใจผิด กึดว่าฮักข้าเจ้า แต่พอเวลาผ่านไป เจ้าก็ฮู้ว่า ข้าเจ้าเป็นได้แค่เพื่อน แค่น้องสาว ใจของเจ้าตอนนี้ เป็นของคนอื่น คนที่เจ้าละมาตั้งแต่ตอนแรก
ฟ้องแข
ข้าเจ้าพอตาเจ้า ข้าเจ้าก็ฮู้ ว่าเจ้าฮักไผ
แต่มันจะมีประโยชน์อะหยังฟ้องแข ในเมื่อตึงสองฝ่าย ก็มีคนอื่นอยู่แล้ว อ้ายมีความสุข ที่ได้หัน ได้อู้จ๋า แต่ก็เจ็บ เมื่อหันเขามีเจ้าของอยู่แล้ว กูอย่างเป็นเพราะอ้าย ยะตัวอ้ายเองแต๊ๆ
เพราะโชคชะตา ลิขิตให้มารักเธอ แล้วยายชะตา ลิขิตให้เธอรักใคร รักที่บังเกิด ซับซ้อนซ่อนใจ ห้ามลมห้ามฟ้า นั้นยังง่ายกว่าการหักข้ามใจ ทุรนทุรายขาดเธอแล้วทนไม่ไหว เธอเป็นของเขา แต่ฉันมีเธอเป็นดัง ลมหายใจ จะปล่อยเธอไป ชีวิตที่เหลือจะทน